วิกตอเรีย เอบอกคอแฮม โพสต์นี้ทำทั่วโลกฮือฮา หลังมีข่าวลือไม่ปลื้มลูกสะใภ้ ก่อนหน้านี้เป็นข่าวลือทำสะเทือนทั่วทั้งโลกเลยก็ว่าได้ เมื่อวิกตอเรีย เอบอกคอแฮม ถูกเมาส์ว่าไม่ลงรอยกับนิโคลา เพนกอร์ นักแสดงสาวสวยชาวอเมริกันวัย ยี่สิบเจ็ด ลูกสาวมหาเศรษฐีพันล้าน ลูกสะใภ้ของเธอ และว่ากันว่า ความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่กับลูกชายดูแย่ลง นับแต่บรูคลินโพสต์รูปที่นิโคลาขึ้นปกนิตยสารแพทเลอร์ ที่ขึ้นพาดหัวว่า The New Missus จุดเบคแฮมหรือนางเอบอคอแฮมคนใหม่แต่ประเด็นข่าวลือดังกล่าวก็ค่อยๆเงียบหายไป ล่าสุดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาวันที่ สาม เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช สองพันยี่สิบสาม เดวิดเบ็คแฮมและลูกๆยกครอบครัวมาให้กำลังใจชมแฟชั่นโชว์วิคตอเรียเบ็คแฮม เอส ดับเบิลยู ยี่สิบสาม งานนี้คุณลูกสะใภ้และบรูคลินมาด้วย นอกจากนี้ในอินสตาแกรมของวิคตอเรียเบ็คแฮมยังโพสต์ภาพครอบครัวที่มีลูกสะใภ้ร่วมเฟรมอยู่ ถือเป็นการสยบข่าวลือเบาๆ